วันนี้ผมมีโอกาสนั่งรถไฟไปเที่ยวที่ชุมพร ตามมาดูเลยครับว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง
สวัสดีครับตอนนี้ผมกำลัง เดินทางไป สถานีนครปฐม นั่งรถ ชานเมืองไปลงที่นครปฐมเพื่อที่จะไปขึ้นรถด่วนขบวนพิเศษไปลงที่ชุมพรนะครับ
ผมได้ออกเดินทางอีกครั้ง ผมได้ขึ้นรถไฟจากนครปฐมขบวน 167 ไปลงชุมพรในราคา 280 บาท สำหรับทริปนี้เราจะไปเที่ยวไหนบ้างลองมารับชมกันครับ การเดินทางในครั้งนี้เราจะใช้เวลา 13-14 ชั่วโมง พอใกล้รุ่งเช้าเราก็เตรียมตัวลง ทริปนี้ผมคิดว่าจะใช้เวลาช้าๆไม่เร่งรีบมาก ถึงชุมพรรถไฟช้า 3 ชั่วโมงผมแวะกินโจ๊กเหมือนกับทุกๆครั้งที่เคยมา
ก็เลยแวะมากิน ไข่เพราะว่า กาแฟ ตอนนี้เราลงจากที่สถานีเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็นั่งวินมอไซค์ไปที่ เช่ามอไซค์ครับเฟรมทัวร์ครับ
ที่นี่มีบริการทัวร์ดำน้ำและขนส่งทางเรือเพื่อไปเกาะต่างๆ ราคาในการเช่ารถในครั้งนี้ 250 บาท ถึง 300 บาท ผมเดินทางไปที่กรมหลวงชุมพร ซึ่งผมจะมากราบไหว้เสด็จเตี่ยทุกๆปีที่มีโอกาสได้เดินทางมา ส่วนตัวผมแล้วผมจะมากราบไหว้กรมหลวงชุมพรก่อนที่จะไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆในชุมพร เมื่อผมกราบไหว้เสด็จเตี่ยเสร็จแล้วฝนก็ตกอย่างหนักทำให้เราไปไหนไม่ได้ คิดอีกทีเหมือนกับว่าไม่ให้เราเดินทางในตอนนี้ ระหว่างที่ฝนตกผมได้เซิร์ชใน Google ก็ไปเจอแหล่งที่ท่องเที่ยวที่ที่หนึ่งที่น่าสนใจ ผมได้พูดคุยสนทนากับผู้ที่มากราบไหว้เสด็จเตี่ยซึ่งเป็นคนที่เดินทางมาไกลๆทั้งนั้น สักพักฝนก็เบาลงทำให้อากาศเย็นขึ้นมาทันที เมื่อถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเสร็จผมออกเดินทาง การมาชุมพรในครั้งนี้ผมเช็คกรมอุตุว่าจะมีพายุเข้าแน่นอน ทำให้ครั้งนี้ผมพลาดการดำน้ำที่ชุมพรอีกครั้ง แต่โชคชะตากำลังพาไปอีกที่ที่หนึ่ง จุดที่2ที่ผมมีโอกาสได้เดินทางไปคือ จุดชมวิวเขามันทรี จุดชมวิวเขามัททีสามารถชมวิวได้หลายๆมุม และมีร้านกาแฟนั่งชิลๆสบายๆ บรรยากาศที่เงียบสงบที่เต็มไปด้วยวิวทะเลที่สวยงาม สามารถมองเห็นบรรยากาศของหาดทรายรี และผมได้เดินทางมาที่หาดทุ่งวัวแล่น การที่เราไปในที่ที่ไม่เคยไปทำให้เราแปลกตาแปลกใจ ไม่ว่าสถานที่ที่ไหนที่เราไปไม่ต้องสวยมาก ไม่ต้องดีมาก ไม่ต้องสะดวกมาก เรารู้สึกที่ดีที่ได้มา รู้สึกดีที่ได้ออกเดินทาง พี่ที่ขายกาแฟแนะนำว่ามีอีกที่ที่หนึ่งที่สวยเหมือนกัน ทริปนี้ผมยอมรับได้เลยว่าไม่มีแปลนใดๆทั้งสิ้น มีแต่เวลาเดินทางมาและเวลาเดินทางกลับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปณจุดชมวิวเขาดินสอ จุดชมวิวเขาดินสอเป็นอีกที่ที่หนึ่งที่มองเห็นวิวทะเล การเดินทางไปที่เดิมในแต่ละครั้ง สิ่งที่เจออาจไม่เหมือนกัน และสิ่งต่างๆที่ได้เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา โดยเฉพาะร่างกายได้ล่วงโรยไปทุกๆเวลาเช่นกัน คนที่ไม่ยึดติดอะไรกับโลกใบนี้ ถือว่าคุณมาถูกทางแล้ว เรามาเข้าเรื่องการเดินทางต่อกันดีกว่า ผมสังเกตเห็นว่ามีทางขึ้นไปด้านบน ผมไม่รอช้าที่จะเตรียมเดินขึ้นไป โดยไม่สนใจว่าข้างหน้าจะไกลแค่ไหน ในใจผมคิดว่าการเดินทางขึ้นไปคงไม่ไกล และผมเดินทางในช่วงเที่ยงวันซึ่งอากาศร้อนมาก ผมคนหนึ่งชอบความท้าทายทำอะไรต้องทำให้ถึงที่สุด ซึ่งเป็นข้อเสียของผมก็เป็นได้ ผมเดินไปเรื่อยๆพร้อมกับน้ำ1ขวด เดินแบบไม่มีจุดหมาย ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะถึง ระหว่างทางมีจุดชมวิว ผมก็ไม่พลาดที่จะถ่ายรูปเก็บไว้ ผมคิดในใจเสมอว่าจุดหมายปลายทางอาจไม่สำคัญเท่ากับประสบการณ์ระหว่างทาง ผมได้เดินมาถึงปลายทางซึ่งเป็นจุดหมายที่กำหนดไว้ ก็พบว่าจุดชมวิวก็ไม่สามารถขึ้นไปได้เนื่องจากผุพัง การเดินทางมาถึงจุดนี้ทำให้มุมมองผมได้เปลี่ยนไป กลับมาจากเที่ยวพอตกเย็นผมก็หาอะไรทาน ก็มาเจอร้านอาหารตามสั่ง ซึ่งผมก็ได้สั่งกะเพราไข่ดาว ซึ่งร้านนี้ถือว่าอร่อยมากๆ อยู่หน้าสถานี เดินจากหน้าสถานีตรงมา ก็จะเจอร้านพี่เขาซึ่งจะเปิดตอนช่วงเย็น เมื่อถึงเวลากลับผมมารอรถไฟที่สถานีชุมพร รถช้า 180 นาที ขากลับผมได้นั่งตู้นอนกลับ เพราะพรุ่งนี้เช้าต้องเข้างานแต่เช้า
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain,
สำหรับ KNP THAILAND นั่งรถไฟเที่ยวทั่วไทยทริปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน
never ending.
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
It's
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปทริปหน้าเนี่ยเราจะไปเที่ยวไหนโดยการนั่งรถไฟไปเนี่ย
I can't forget.
ก็ช่วย รับชม ติดตามด้วยนะครับ
My heart won't let it rest, but you
วันนี้ KNP THAILAND ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีทุกๆคนครับ
keep on forgiving.
สวัสดีครับ
Admit that I'm afraid. If I let go of this pain.